ต้องตำไหม
ชื่อพอเพียง
เดินนิ่ง
ไหน
ๆได้อะไรนะ
ชื่อพอเพียง
ฮะ
ชื่อนี่ไง
พอเพียง
เบอร์สิบสี่
พอเพียง
สิบสี่
เบอร์สิบสี่ป่ะ
ไม่ใช่เบอร์สิบสี่ คนที่นั่งสิบสี่
อ๋อคนที่นั่งสิบสี่ พอเพียงได้อะไรทำไมไม่แกะ
คุณครูบอกว่าให้แกะที่บ้าน
แกะที่บ้านป่ะ
พ่อหนูมีอะไรจะนำเสนอ
คือ
นี่ มันแมบแล้วอ่ะ
อ๋อมันหัว
เป่าให้หน่อยนะพ่อ
มันรั่ว เออไปเป่าไป
หา หาหาหลอดอันที่ไว้ไว้ดูน้ำหนูหา ที่เป่าให้
เป่า ไป
หาที่เป่า
เออพ่อจะเป่าให้ไป
นี่ไงที่เป่าเนี่ยเนี่ย
เออสิเป่าให้ไป ทำไมไม่ได้อะ
หนูจะ
สิเป่า
ฮะ ต้องเอาหลอดเป่า
จี
อ่ะ
เป่าอย่างนี้ไม่ได้เหรอ
ต้องต้องยัดเบาๆนะลงแตกด้วย
แตกตุ่ม
แต่ไม่ได้เล่นเลย
มาถือกระเป๋าให้
มีทั้งโดนัท
อ่า
เฟรนช์ฟรายขนม ขนมอีกอันนึง
เลี้ยงปีใหม่นะ อืม
ก็จะ
มีขนมมีโดนัทมีเฟรนช์ฟราย
วันนี้หนูก็จะไป
มีอะไรนะอันมีอะไรนะชิด
เมื่อกี้หนูเรียกมันมันได้ยินเฉย
เฮ้ย
อยู่อยู่ตรงที่
มอนมาแล้วเหรอ
ฮะ
ไซมอนมาเหรอ
อืม
ครับไป
แต่ม่ไม่ได้ไปโรงเรียน
ครับดีกับพ่อนะครับ
แต่ม่ไม่ได้ไปโรงเรียน
อืม
อะไรเนี่ย
จากเร็วขนม
คืออะไร ขนมอะไรไม่ใช่
ตะกร้า
กล้าเลยไม่ใช่
ตะกร้าแตก
พ่อตอนหนูเยี่ยมหนูถอดนี้ออก
เอ้าทำไมไม่รูดซิป
แม่หนูหนูรูด
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเห็นหมดแล้วเหรอ
แม่
ลืมหูดซิปลืมหูดซิป
หนูหนูรูดดูแล้วมันแล้วหนูรูดเสร็จปุ๊บแล้วมันมาทำอย่างเงี้ย
เออ มันก็ไหล ไปเข้าบ้านก่อนไปรูดอยู่บ้าน
มันชอบเป็นอย่างเงี้ย
สิลืมหูดซิปลืมหูดซิป
อย่าเพิ่งอย่าทายอย่าทาย
ลืมหูดซิป มา
โอ้โหหนูมัดเส้นคือ หนูมัดเส้นพ่อแกะให้หน่อยหนูมัดคุณนั่น
ไปแกะ
ได้อะไร
กล่องใหญ่แท้
ได้กล่องใหญ่ของกล่อง
หนักมาก
กล่องตัว ของตัวเองกล่องเล็กๆจะเป็นของกินหรือของใช้ครับมาลุ้นกันครับ คุณครูบอกให้เอาของกินหรือของใช้ไป
โอ้โห เดี๋ยวก็ลุ้นอ่ะเสียงไงนะ เอานี่ออกก่อนเหรอ
อืมแกะออกก่อน ของขวัญเราเป็นอะไรครับมาดูกันครับ
อืม แม่
ดูแกะแล้วมา
เราได้เตารีดใหม่
<laughs> ได้แต่กล่องมันเลยไปดูกล่องไหนสิ บ้านเจ้าได้เตารีดใครจะมาให้มันหนัก
ได้อะไรวะ
แกะนี่นี่
ได้เตารีดใหม่เหรอ
อืม แทงเข้าไป
มา ให้
เออนั่นแหละ ระวังมือ ดันไป
อุ้ย
อืมทำไปเรื่อย
แกไปอย่างนี้เหรอ
อืม เตารีดครับ มาลุ้นกันว่าข้างในจะเป็นเตารีดไหมเฮ้ยเบิ้ง
ไม่ใช่ข้างในเป็นขนม
เบิ้งปล่อยปล่อยเดี๋ยวพ่อแกะให้ อืม อืมแกะ มาดูกันครับว่าข้างในจะเป็นเตารีดไหม
ยิง
เตารีด
เฮ้ยไม่ใช่ปีโป้เฮ้ยของกิน
นั่น ปีโป้ โอ้โห ของกินเยอะมากป๊าด
แม่
เยอะกว่าของต้าอีก ถึงถึงถึงของชอบอีก
ทู
ได้ของชอบอีก
เอาเอาซิปไม่หลุดลืมหลุดซิปลืมหลุดซิป
ได้เกิน ลืมหมดสิบ
ลืมหลุดซิปลืมหลุดซิป
เฮ้ยแต่นี่เป็นสีชมพู
เฮ้ย
เอ้ย สีส้ม
เอาเหมือนของต้าใส่เลยอ่ะ
ของต้าสีเขียว เฮ้ย ตุ๊กตา ใส่ตัง คังใส่ตัง
เฮ้ยใช่พ่อสองข้างล่าง
เอาผู้ใดร้อยยี่สิบห้าบาทนะ
ป๊าด
พอพอเพียง
ป๊าด เขางบแค่อัน
ป้า
งบแค่เท่าไหร่ก็
ห้าสิบบาท
บ้านเธอบอกเขาก็จัดเต็มเนาะ โอ้โห อันนี้ข้างบนคืออะไร สี เราไม่ใช่ อันที่ลอง
ข้างหลัง
มันลอง
ข้างหลัง
ว้าว ตัวนี้เขาเรียกตัวอะไร
ปิกกี้เมาส์
มิกกี้เมาส์ร้อยยี่สิบห้าบาท ป๊าด
พ่อดูข้างหลังข้างหลัง
ป๊าด ปีโป้แค่นี้ก็คุ้มนะเฮ้ย
ของต้าอะไรวะ
พ่อกิน พ่อกิน พ่อขอกินหน่อย
คืออะไรไม่ชอบเหรอ
ช็อกช็อกโกแลต อืม ป๊าด ปีโป้ลูกอะ
ของต้าเจ็ดสิบบาท
ของเขาอ่ะ
ใครได้ของต้าไป
ของ ของเขาสองร้อย
พาคินหนึ่ง
พาคิน
พาคินดวงดีได้ขนมหนูฟรี
อืม พาคินที่ใส่ชุดไดโนเสาร์นะ
ถ้าจะดวงดีกว่านี้ถ้าลูกไม่ไปกินเยลลี่แล้วได้เอานมเปรี้ยวใส่
อืม
<laughs> แม่ซื้อใส่ของขวัญลูกเอาไป
เรียบร้อยครับ วันนี้ได้ของขวัญเยอะเลย
หนูคิดว่าได้เตารีดแต่ของกิน
ทั้งกิน <laughs> ของเตารีด